อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ ยี่สิบ คลิป ยี่สิบ อี พี ปาราชิกสิกขาบทที่สอง บทภาชนี ทรัพย์ที่อยู่ในนา หนึ่งร้อยสี่ ที่ชื่อว่านาได้แก่ ที่ซึ่งมีบุพพันชาติ หรืออับอัปประชาติ เกิด ที่ชื่อว่าทรัพย์ที่อยู่ในนาได้แก่ทรัพย์ที่อยู่ที่เขาเก็บไว้ในนาโดยฐานะสี่ ฝังไว้ในแผ่นดิน ตั้งอยู่บนพื้นดิน ลอยอยู่ในอากาศ แขวนอยู่ในที่แจ้ง ภิกษุมีไทยจิตคิดจะลักทรัพย์ที่อยู่ในนา หาเพื่อนไปด้วยหรือไปแต่ผู้เดียว ต้องอาบัติทุกกฎ จับต้อง ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหว ต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุมีไทยจิตจับต้องบุพพันชาติหรืออปรชาติที่เกิดในนานั้นมีราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสก ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุกล่าวตูเอาที่นาต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เจ้าของเกิดความสงสัยต้องอาบัติทุลใจ หากเจ้าของทอดธุระว่าจะไม่เป็นของเราต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุเมื่อดำเนินคดีชนะความเจ้าของต้องอาบัติปาราชิก เมื่อดำเนินคดีแพ้คดีความต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุปักหลักขึงเชือกล้อมรั้วหรือถมคันนาให้ลุกล้ำที่นาต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อพยายามลุกล้ำที่นาอีกครั้งเดียวจะสำเร็จต้องอาบัติทุลใจ เมื่อความพยายามครั้งสุดท้ายสำเร็จต้องอาบัติปาราชิก ทรัพย์ที่อยู่ในพื้นดิน หนึ่งร้อยห้า ที่ชื่อว่าพื้นดินได้แก่ พื้นที่สวน พื้นที่วัด บุพพนชาติ ได้แก่ ธนชาติเจ็ดอย่างคือ ข้าวสาลี ข้าวเจ้า หญ้ากับแก้ ข้าวละมาน ลูกเดือย ข้าวเหนียว และข้าวฟ่าง ส่วนอปรณชาติ ได้แก่ ถั่วเขียว ถั่วราสมาน งา พืชผักที่กินหลังอาหาร ที่ชื่อว่าทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่ ได้แก่ ทรัพย์ที่เขานำเก็บไว้ในพื้นที่ โดยฐานะสี่ คือ ฝังอยู่ในแผ่นดิน ตั้งอยู่บนพื้นดิน ลอยอยู่ในอากาศ แขวนอยู่ในที่แจ้ง ภิกษุมีไทยมีไทยจิตคิดจะลักที่อยู่ในพื้นที่ หาเพื่อนไปด้วยหรือไปแต่ผู้เดียว ต้องอาบัติทุกกฎ จับต้อง ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหว ต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุกล่าวตูเอาพื้นที่ ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เจ้าของเกิดความสงสัย ต้องอาบัติทุลใจ หากเจ้าของทอดธุระว่าจะไม่เป็นของเรา ต้องอาบัติปาราชิก เมื่อดำเนินคดีชนะความเจ้าของ ต้องอาบัติปาราชิก เมื่อดำเนินคดีแพ้ความต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุปักหลักขึงเชือกล้อมรั้วหรือถมคันนาให้ลุกล้ำพื้นที่ ต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อพยายามลุกล้ำพื้นที่ อีกครั้งเดียวจะสำเร็จต้องอาบัติทุลใจ เมื่อความพยายามครั้งสุดท้ายสำเร็จ ต้องอาบัติปาราชิก ทรัพย์ที่อยู่ในหมู่บ้าน หนึ่งร้อยหก ที่ชื่อว่าทรัพย์อยู่ในหมู่บ้านได้แก่ ทรัพย์ที่เขาเก็บไว้ในหมู่บ้านโดยฐานะสี่คือ ฝังอยู่ในแผ่นดิน ตั้งบนพื้นดิน ลอยอยู่ในอากาศ แขวนไว้ในที่แจ้ง ภิกษุมีไทยจิตคิดจะลักทรัพย์ที่เก็บไว้ในหมู่บ้าน หรือหาเพื่อนไปด้วย หรือไปแต่ผู้เดียว ต้องอาบัติทุกกฎ จับต้อง ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหว ต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ ต้องอาบัติปาราชิก ทรัพย์ที่อยู่ในป่า หนึ่งร้อยเจ็ด ที่ชื่อว่าป่าได้แก่ป่าที่มนุษย์ครอบครอง ที่ชื่อว่าทรัพย์ที่อยู่ในป่า ได้แก่ทรัพย์ที่เขานำมาเก็บไว้ในป่าโดยในฐานะสี่คือ ฝัง อยู่ในแผ่นดิน ตั้งอยู่บนพื้นดิน ลอยอยู่ในอากาศ แขวนไว้ในที่แจ้ง ภิกษุมีไทยจิตคิดจะลักทรัพย์ที่เขาอยู่ไว้เขาเอาไว้ในป่า หรืออยู่ในป่า เพื่อหาเพื่อนไปด้วยหรือไปแต่ผู้เดียวต้องอาบัติทุกกฎ จับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุมีไทยจิตจับต้องไม้เถาวัลย์หญ้าที่เกิดในป่านั้นมีราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสกต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก น้ำ หนึ่งร้อยแปด ที่ชื่อว่าน้ำได้แก่น้ำที่อยู่ในภาชนะ ขังอยู่ในโบก ครณีหรือในบ่อ ภิกษุมีไทยจิตจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุมีไทยจิตหย่อนภาชนะของตนลงไปถูก ต้องน้ำมีราคา ห้ามาสกหรือเกินกว่า ห้ามาสกต้อง อาบัติทุกกฎ ทำให้ไหว ต้องอาบัติทุลใจ ทำให้น้ำไหลเข้าไปในภาชนะของตน ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุทำลายคันนาต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุ ทำลายคันนา ทำน้ำไหลออกไป มีราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสกต้องอาบัติปาราชิก ทำให้น้ำไหลออกไปมีราคาเกินกว่าหนึ่งมาสกหรือน้อยกว่าห้ามาสก ต้องอาบัติทุลใจ ทำให้น้ำไหลออกมามีราคาหนึ่งมาสกหรือหย่อนกว่าหนึ่งมาสก ต้องอาบัติทุกกฎ ไม้ชำระฟัน หนึ่งร้อยเก้า ที่ชื่อว่าไม้ชำระฟันได้แก่ ไม้ชำระฟันที่ตัดแล้วหรือยังไม่ได้ตัด ภิกษุมีไทยจิตจับต้องไม้ชำระฟันมีราคา ห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสกต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ต้นไม้เจ้าป่า หนึ่งร้อยสิบ ที่ชื่อว่าต้นไม้เจ้าป่าได้แก่ต้นไม้คนทั้งหลายครอบครอง เป็นต้นไม้ใช้สอยได้ ภิกษุมีไทยจิตตัดต้องอาบัติทุกกฎ ทุกๆครั้งที่ฟันต้นไม้ เมื่อฟันอีกครั้งเดียว ต้นไม้จะขาดต้องอาบัติจุลใจ เมื่อฟันต้นไม้ขาดต้องอาบัติปาราชิก ทรัพย์ที่มีผู้นำไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่ชื่อว่าทรัพย์ที่มีผู้นำไปได้แก่สิ่งของผู้อื่นนำไป ภิกษุมีไทยจิตจับต้อง ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุคิดว่าจะนำทรัพย์พร้อมกับผู้ถือทรัพย์เดินไป ภิกษุคิดว่าจะนำทรัพย์พร้อมกับผู้ถือทรัพย์เดินไป ให้ย่างเท้าที่หนึ่งไป ต้องอาบัติทุลใจ ให้ย่างเท้าที่สองไป ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุทำให้ทรัพย์ตกด้วยคิดว่าจะเก็บทรัพย์ที่ตก ต้องอาบัติทุกกฎ มีไทยจิตจับต้องทรัพย์ที่ตก มีราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสกต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุกกฎ ทรัพย์ที่เขาฝากไว้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ชื่อว่าทรัพย์ที่เขาฝากไว้ได้แก่สิ่งของที่ผู้อื่นให้เก็บไว้ ภิกษุรับฝากของเมื่อเจ้าของทวงว่าจงคืนทรัพย์ให้แก่ข้าพเจ้า ปฏิเสธว่าอาตมาไม่ได้รับไว้ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เจ้าของเกิดความสงสัยต้องอาบัติทุลใจ หากเจ้าของทอดธุระว่าจักไม่คืนให้เราต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุเมื่อดำเนินคดีชนะความเจ้าของต้องอาบัติปาราชิก เมื่อดำเนินคดีแพ้ความต้องอาบัติทุลใจ ด่านภาษี หนึ่งร้อยสิบสาม ที่ชื่อว่าด่านภาษีได้แก่ ที่ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินทรงกำหนดเขตที่ภูเขา ชาติก็ดี ท่าน้ำก็ดี ประตูเข้าหมู่บ้านก็ดี ด้วยรับสั่งว่าจงเก็บภาษีผู้ผ่านเข้าไปที่นั่น ภิกษุเข้าไปที่ด่านภาษีนั้นมีไทยจิต จับต้องทรัพย์ที่ควรเสียภาษี มีราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสกต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ย่างเท้าที่หนึ่งผ่านด่านภาษีไปต้องอาบัติทุลใจ ย่างเท้าที่สองผ่านด่านภาษีไปต้องอาบัติทุกกฎ และต้อง อาบัติปาราชิก ย่างเท้าที่สองผ่านด่านภาษีไปต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุยืนอยู่ใน ด่านภาษีโยนทรัพย์ให้ตกนอกด่านภาษีต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุหลีกด่านภาษีต้องอาบัติทุกกฎ สัตว์มีชีวิต หนึ่งร้อยสิบสี่ ที่ชื่อว่าสัตว์มีชีวิตหมายเอามนุษย์ ที่มีชีวิต ภิกษุมีไทยจิตจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุคิดจะพาเดินไป ให้ย่างเท้าที่หนึ่งไป ต้องอาบัติทุลใจ ให้ย่างเท้าที่สองไป ต้องอาบัติปาราชิก สัตว์ไม่มีเท้า ที่ชื่อว่าสัตว์ไม่มีเท้าได้แก่ งู ปลา ภิกษุมีไทยจิตจับต้องสัตว์ที่ไม่มีเท้ามีราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสก ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก สัตว์สองเท้า หนึ่งร้อยสิบห้า ที่ชื่อว่าสัตว์สองเท้าได้แก่มนุษย์ นก ต้อง พระอลลตกถาจารย์แก้ความตามนัยแห่งมหาอลลตกถาว่าต้องอาบัติทุกกฎ เพราะเดินหลบด่านภาษี ไปห่างสองชั่ว ก้นดินตก มนุษย์ที่มีชีวิตหมายถึงทาสหรือเบี้ย ทาสน้ำเงิน หรือเชลย หรือทาสเชลย ภิกษุมีไทยจิตจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุคิดจะพาเดินไป ให้ย่างเท้าที่หนึ่งไป ต้องอาบัติทุลใจ ให้ย่างเท้าที่สองไป ต้องอาบัติปาราชิก สัตว์สี่เท้า หนึ่งร้อยสิบหก ที่ชื่อว่าสัตว์สี่เท้าได้แก่ช้าง ม้า อูฐ โค ลา สัตว์เลี้ยง ภิกษุมีไทยจิตจับต้อง ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหว ต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุคิดจะพาเดินไป ให้ย่างเท้าที่หนึ่งไป ต้องอาบัติทุลใจ ให้ย่างเท้าที่สองไป ต้องอาบัติทุลใจ ให้ย่าง ให้ย่างเท้าที่สามไป ต้องอาบัติทุลใจ ให้ย่างเท้าที่สี่ไป ต้องอาบัติปาราชิก สัตว์มีเท้ามาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ที่ชื่อว่าสัตว์มีเท้ามาก ได้แก่ สัตว์จำพวก แมลงป่อง ตะขาบ บุ้งขน ภิกษุมีไทยจิตจับต้องสัตว์มีเท้ามาก ที่มีราคา ห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสก ต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหว ต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุคิดจะพาเดินไป ให้ย่างเท้า ก้าวไป ต้องอาบัติทุลใจ ทุกๆก้าว ให้ย่างเท้าหลังสุดก้าวไป ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุผู้สั่ง หนึ่งร้อยสิบแปด ที่ชื่อว่าภิกษุผู้สั่งได้แก่ ภิกษุสั่งกำหนดลักทรัพย์ว่า ท่านจงลักทรัพย์อันนี้ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรับคำสั่ง ภิกษุรับคำสั่ง ภิกษุรับคำสั่งลักทรัพย์นั้นมาได้ ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุรับฝากของ ภิกษุรับที่ชื่อว่าภิกษุรับฝากของได้แก่ภิกษุผู้รักษาทรัพย์ที่เขานำมาฝากไว้ ภิกษุมีไทยจิตจับต้องทรัพย์ที่มีราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสกต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก การชักชวนกันไปลัก ที่ชื่อว่าการชักชวนกันไปลักได้แก่ภิกษุหลายรูปชักชวนกันแล้วรูปหนึ่งลักทรัพย์มาได้ ต้องอาบัติปาราชิกทุกรูป การนัดหมาย หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่ชื่อว่าการนัดหมาย อธิบายว่า ภิกษุทำการนัดหมายว่าจงลักทรัพย์ ตามเวลานัดหมายนั้น คือ ในเวลาก่อนฉันอาหารหรือในเวลาหลัง ฉันอาหาร ในเวในเวลากลางคืน หรือในเวลากลางวัน ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ลัก ลักทรัพย์ได้มาตามเวลานัดหมายนั้น ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุผู้ลัก ลักทรัพย์ได้มาก่อนหรือหลังเวลานัดหมายนั้น ภิกษุผู้นัดหมาย ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุผู้ลัก ต้องอาบัติปาราชิก การทำนิมิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ชื่อว่าการทำนิมิตอธิบายว่าภิกษุทำนิมิตว่าเราจะขยิบตา ยักคิ้วหรือผงกศีรษะท่านจงลักทรัพย์นั้น ตามที่เราทำนิมิตนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ลัก ลักทรัพย์ได้มาตาม การทำนิมิตนั้น ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุผู้ลักทรัพย์มาได้ก่อนหรือหลัง การทำนิมิตนั้น ภิกษุผู้ทำนิมิต ไม่ต้อง อาบัติ ภิกษุผู้ลักต้องอาบัติปาราชิก การสั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ภิกษุสั่งภิกษุว่า ท่านจงลักทรัพย์นี้มา ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งสำคัญทรัพย์นั้นว่าเป็นทรัพย์นั้น ลักทรัพย์นั้นมาได้ ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุสั่งว่าท่านจงไปลักทรัพย์นี้มาต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรับคำสั่งสำคัญทรัพย์นั้นว่า เป็นทรัพย์นั้น ลักทรัพย์อื่นมาภิกษุผู้สั่งไม่ต้องอาบัติ ภิกษุผู้ลักต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุสั่งภิกษุว่าท่านจงลักทรัพย์นี้มาต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่ง สำคัญทรัพย์นั้นว่าเป็นทรัพย์อื่น แต่ลักทรัพย์นั้นมาได้ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุสั่งภิกษุว่าท่านจงลักทรัพย์นั้นมาต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งสำคัญทรัพย์นั้นว่าเป็นทรัพย์อื่น ลักทรัพย์อื่นมาได้ ภิกษุผู้สั่งไม่ต้องอาบัติ ภิกษุผู้ลักต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุ ผู้เป็นอาจารย์ สั่งภิกษุ ชื่อว่าพุทธลักขิตว่า ท่านจงบอกภิกษุชื่อธรรมลักขิตนี้ว่า จงบอกภิกษุชื่อสังฆลักขิตนี้ว่า จงลักทรัพย์นี้มา ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งไปบอกภิกษุอื่นอีกรูป ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับรับคำสั่ง พระภิกษุครั้งแรก ต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุผู้ลัก ทรัพย์ลักทรัพย์นั้นมาได้ต้องอาบัติปาราชิกทุกรูป ภิกษุผู้เป็นอาจารย์ สั่งภิกษุชื่อ ว่าพุทธลักขิตว่าท่านจงบอกภิกษุชื่อ ธรรมลักขิตนี้ว่า จงบอกภิกษุชื่อสังฆลักขิตนี้ว่าจงลักทรัพย์นี้มาดังนี้ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุผู้รับคำสั่งไปบอกภิกษุอีกรูปหนึ่งต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ลักทรัพย์ ลักคำภิกษุผู้รับ ผู้ลักทรัพย์ รับคำสั่งต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ลัก ทรัพย์นั้นมาได้ ภิกษุผู้สั่งครั้งแรกไม่ต้องอาบัติ ภิกษุ ผู้สั่งต่อและภิกษุผู้ลัก ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุสั่งภิกษุว่าจงลักทรัพย์นี้มาต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งไปแล้วกลับมาบอกว่ากระผมไม่สามารถไม่สามารถลักทรัพย์นั้นได้ ผู้สั่งจึงสั่งอีกว่าจงลักทรัพย์ พระอรรถกถาจารย์ยกตัวอย่างไว้เช่น ไว้ชัด เช่น ชัดเจนว่า ในกรณีที่มีภิกษุเกี่ยวข้องอยู่สี่รูปหรืออาจารย์หนึ่งรูป ภิกษุเป็นผู้ เป็นศิษย์อีกสามรูปคือ พุทธลักขิต ธรรมลักขิต และสังฆลักขิต กรณีนี้มีสามขั้นตอนคือ หนึ่ง ขั้น ขั้นออกคำสั่ง ทั้งอาจารย์และศิษย์ต้องอาบัติทุกกฎ สอง ขั้นรับคำสั่งทันทีที่พระ สังฆลักขิตรับคำสั่ง ผู้เป็นอาจารย์ต้องอาบัติทุลใจ สาม ขั้นปฏิบัติการ ถ้าพระ สังฆลักขิตลักทรัพย์นั้นมาได้ ทั้งสี่รูปต้องอาบัติปาราชิก ในเวลานั้น ในเวลานั้นที่ท่านสามารถจะลักได้ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งลักทรัพย์นั้นมาได้ ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุสั่งว่าภิกษุจงลักทรัพย์นี้มา ต้องอาบัติทุกกฎ เธอสั่งแล้วเกิดความเดือดร้อนใจ แต่ไม่ได้กล่าวให้ผู้รับคำสั่งได้ยินว่าอย่าลัก ภิกษุผู้รับคำสั่งลักทรัพย์ นั้นมาได้ ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุสั่งภิกษุว่าจงลักทรัพย์นี้มา ต้องอาบัติทุกกฎ เธอสั่งแล้วเกิดความเดือดร้อนใจจึงกล่าวให้ได้ยินว่าอย่าลัก แต่ภิกษุผู้รับคำสั่ง กล่าวว่าท่านสั่งผมแล้ว ลักทรัพย์นั้นมาได้ ภิกษุผู้สั่งไม่ต้องอาบัติ ภิกษุผู้ลักต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุสั่งภิกษุว่าจงลักทรัพย์นี้มา ต้องอาบัติทุกกฎ เธอสั่งแล้วเกิดความเดือดร้อนใจจึงกล่าวให้ผู้รับคำสั่งได้ยินว่าอย่าลัก ภิกษุผู้รับคำสั่งนั้นรับว่าดีละ จึงงดเว้นไม่ต้องอาบัติทั้งสองรูป จบ อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม ลำดับ <coughs> เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ ยี่สิบ คลิป ยี่สิบ อี พี